กระทรวงพาณิชย์ร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ประกาศขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ กระท้อนทองใบใหญ่บางเจ้าฉ่า กระท้อนทรงปลูกและพระราชทานพันธุ์กระท้อนให้แก่ราษฎรจังหวัดอ่างทอง ย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนิน ทรงปลูกต้นกระท้อนพันทองใบใหญ่ บริเวณวัดยางทอง ตำบลบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง และสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอ่างทอง ก็ได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นต้นไม้ทรงปลูกลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กระท้อนทองใบใหญ่บางเจ้าฉ่า ได้รับรางวัลชนะเลิศ ด้านรสชาติอันดับหนึ่งของจังหวัดอ่างทองค่ะ นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ได้มีการจัดมหกรรมกินเที่ยวพักบางเจ้าฉ่า ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมหมู่บ้านโอท็อปเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวได้กินกระท้อนพระราชทาน พันทองใบใหญ่ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดอ่างทองได้จัดงานมหกรรมกระท้อนทองใบใหญ่ทรงปลูก ภายในงานมีกิจกรรมขยายพันธุ์กระท้อนทองใบใหญ่ทรงปลูก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ผลผลิตกระท้อนให้เป็นที่นิยมของตลาด จนสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชนกว่า หก ล้านบาทต่อปีค่ะสำหรับกระท้อนทองใบใหญ่บางเจ้าฉ่ามีลักษณะผลค่อนข้างกลม ขั้วผลนูนเล็กน้อย เปลือกบาง ผิวนอกไม่เรียบ ผลสุกสีเหลืองทอง เนื้อหนานุ่มฉ่ำ ไม่แข็งกระด้าง เมล็ดสีน้ำตาลอ่อน เนื้อและปุยเมล็ดมีรสชาติหวานฉ่ำ และกลิ่นหอมหวานนะคะ นายณพินทร ศรีสันพาง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เปิดเผยค่ะ ว่าทางกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก โดยใช้ประโยชน์จากการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ เพื่อคุ้มครองสินค้าท้องถิ่นชุมชนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในพื้นที่แหล่งผลิตสินค้าในแต่ละท้องถิ่น เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า ตลอดจนส่งเสริมการจัดทำระบบควบคุมคุณภาพสินค้า และสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภค พร้อมขยายช่องทางการตลาดอย่างต่อเนื่อง ทำให้สินค้า จี ไอ เป็นสินค้าที่ขับเคลื่อนนโยบาย ซอฟต์พาวเวอร์ ตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งปัจจุบันไทยเรามีสินค้า จี ไอ อยู่ สองร้อยหก สินค้า มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีค่ะ